สวัสดีค่ะ พบกับช่องหอมแก้วเช่นเคยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปที่สวนซานะคะ นี่เราสองคนก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่ยังรอเพื่อนๆอยู่ <laughs> เขาแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย ไปกันแล้ว นี่ น้องแสงจริงนะคะ เพื่อนกัน <laughs> รุ่นเร็วกันค่ะ น้องลินลาก็ไปด้วยนะคะ นี่ ลินลาได้ 2 เดือนกว่าเองค่ะ ไม่ออกมากินเวด้วยกันเลยนะ
กินไม่เป็น กินไม่ได้
ก็ออกมากันแล้วนะคะ เตรียมตัวกันแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ แดดร้อนนิดนึง นี่ก็จะเป็นตอนกลางวันนะคะ นี่นะคะ สาวๆของเราสวยกันทุกคนเลยเนาะ นี่บรรยากาศตอนกลางวันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหนองบ้านรักไทย รีสอร์ท รีสอร์ท ตอนหอมแก้วเขาจองอ่ะ เพราะว่าที่นู่นที่รีสอร์ทบนดอยนี่เต็มนะคะ ก็เลยได้นอนที่รีสอร์ทลุงหวัง แดดจ้าดเลยค่ะ แดดร้อนมาก สู้แดดไม่ไหว ลำแน่ ลำแน่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปอบผิว นี่มีห้องพักด้วยนะคะ แดดโคตรร้อน แต่ละคนเอามือบังแดดกันทุกคน ใครๆก็กลัวลำนะคะ เพราะว่าอบผิวมานานกว่าจะขาวได้นะคะ ถ้าลำแดดนี่หายยากนิดนึง กลับไปค่อย
อันนี้คันเป็นล้านนะ มอเตอร์ไซค์
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวใช่ไหม คันเป็นล้านเลย แต่แฮงมันใหญ่เนาะ แดดร้อน สู้แดดมากวันนี้ โอ้ บนดอยมีรีสอร์ทที่นอนที่พักเยอะมากเลยนะคะทุกคน โอ้ นี่ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ลอยสูง แล้วก็โค้งเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ กว่าจะมาถึงนี่ไม่ง่าย ๆเลยนะคะ แต่เขาตกแต่งได้สวยงามมาก แต่งเหมือนประเทศจีนเลยนะคะ เราก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะ 12 คนค่ะ เด็กสามคน เรือมีเยอะมากเลยค่ะ มีรอบๆหนองเลยนะคะ นี่มีหลายคันมากเลย นี่ขนาดกลางวันยังมีคนนั่งเรือนะคะ หอมแก้วเขานี่นั่งตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนเย็นจะนั่งอีกรอบนึงค่ะ ตอนเย็นก็จะใส่ชุดจีนนะคะ แล้วก็ล่องเรือแบบเป็นผู้สาวจีนนะคะ
ตอนเย็นคือจะเป็นคนจีนกันหมดเลยค่ะ
ใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้กลายเป็นคนเกาหลีไปก่อน โอ้ มาใกล้ๆ รีสอร์ทนี้แล้วก็รีสอร์ทนี้ก็สวยมากเลยนะคะทุกคน <coughs> เรือนี้ก็จะเก่านิดนึงนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือใหม่ค่ะ
ทำไมเมื่อกี้เขาไม่ออกมาทางนี้
สาวๆ ของเรา เป็นสาวนานาชาติเลยค่ะ แต่งตัวแบบไหนก็เป็นคนเมืองนั้น โอ้ น่าอยู่มากเลยค่ะทุกคน โอ้ รีสอร์ทนะคะ ใสกระจกใสหมดเลย ตอนที่เราจองห้องพักนะคะ ที่นี่เต็มนะคะ ก็เลยไม่ได้จองค่ะ นี่ค่ะ สวนชาก็มี ที่เราจะไปก็จะเป็นที่ไหน <laughs> ลุ้นอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีชุดจีนให้เช่าด้วยนะคะทุกคน นี่ชุดจีนสวยๆ ทั้งนั้นเลยที่เนี่ย นี่ โอ้ ของเหล็กก็มี นี่นะคะ ชุดจีนให้เช่า โอ้ ร้านนี้สวย มีมัดผมด้วย นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ชาบูนะคะ แล้วก็มีเวแบบกินให้กินชิลๆ ด้วย บุฟเฟ่ต์ชาบูค่ะ ว้าว เหมือนกำแพงเลยนะคะ นี่หญ้าเป็นกำแพง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าที่จะไปหนองบ้านรักไทยนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะไปที่สวนชาค่ะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็มาถึงสวนชาที่เราจะมาถ่ายรูปด้วยแล้วนะคะ โอ้ สวนชาสูงมากเลยค่ะ โอ้ สูงถึงบนนู้นเลย อันนี้ก็จะซื้อข้าวนะคะ ซื้อข้าวคนละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ นี่จะมีตะกร้าเก็บชาด้วยนะคะ
อันนี้คงเดินไม่ได้ 2 เดือนกว่าครับ
ใส่เรือนนู้นแหละ คนละเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่ 12 ผู้ใหญ่ 12 ครับ งั้นน้องไม่เอา อ๋อ โอเคครับ ผมมากครับ
คนละ 12 บาทเหรอคะ
2 เดือนกว่า ไม่ใช่ 2 ขวบ
ฮะ
40 บาท
อ๋อ คนละ 40 บาทค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ มีน้องวินลามาด้วยนะคะ นี่ น้องแป้งหอมกับน้องแสงเหลือนก็ดูแลน้องนะคะ เด็กๆ ดูแลกันได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าน้องวินลาชอบเด็ก
เอาเหรียญนั้นมา
นี่เขาก็จะมีหมวกกับตะกร้าให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บชากันค่ะ เก็บชาบนเขานะคะ มีหมวกให้เลยนะคะ มีหมวกกับตะกร้าให้ด้วย ไม่รู้ว่าเหมาะหรือเปล่านะคะ <laughs> มีคนถ่ายให้ เพราะว่าพี่รอดต้องดูแลแป้งหอมนะคะ หอมแก้วก็เลยต้องใส่ไม้กันสั่นแล้วก็ถ่ายเองนะคะ เอาตะกร้าคนละอันนะคะ ปีสีคำเต็มมาวะ ตะกร้ากับหมวก ตะกร้าเลย เหมาะหรือเปล่า
อะไรเหมาะหรือเปล่า
เหมาะสมหรือเปล่า
อ๋อ พอไหม
พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนไทยใหญ่
เออ คนไทยเขิน
เออ คนไทยเขินนั่นแหละ มันก็เหมือนกัน
คนขี้เขินใช่ไหมอ่ะ
ทุกคน มีดอกซากุระด้วย ว้าว ดอกซากุระสวยมากเลยค่ะ ว้าว นี่ก็เก็บคอนเทนต์กันนะคะ เพราะว่าเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ เราต้อง
เอาไว้ในตะกร้าไหม
ทำคอนเทนต์เยอะๆ ถึงจะไล่ขายของเยอะๆ นะคะ
ในกระเป๋า
เอาไว้ตรงไหนดีเอ่ย
เอาลิ้นมาใส่ในตะกร้า
ใส่ตะกร้าซะเลย เอาถ่ายรูป
เด็ดใบชานะคะ ไม่รู้ว่าเขาเด็ดยอดยังไง ไม่รู้ว่าเขาให้เด็ดหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ต้องเด็ด
ไม่ต้องเด็ดว่ะ เราเด็ดไม่ได้นะ ไปแล้วนะคะ หนึ่งยอด ไปแล้ว
ยอดละ 20 บาท
เขาน่าจะเด็ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใบชา
20 นี่น่าจะโดนหลายพันอ่ะ
พี่รัฐก็จะเด็ดใบชานะคะ ยอดชา เออ ไม่ใช่เด็ดใบ เป็นไหมอ่ะ ฮะ เป็นไหมคะ เขาเด็ดแบบไหนเหรอ เดี๋ยวให้ดูหน่อยสิ แบบนั้นเหรอ เอาเล็กๆ แค่นั้นเอง ปิ้งปิ้งปิ้ง พรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ อร่อยไหม โอ้โห กินสดๆ แบบนี้เลยเหรอ รสชาติเป็นแบบไหนบ้าง
ขมนิดนึง แต่ก็รู้สึกมีพลัง
เวอร์ไปแล้ว โอ้ ดอกซากุระนะคะ สวยมาก โอ้ เหมือนเรามาอยู่เมืองจีนเลยนะคะ แบบนี้เนี่ย ถ่ายรูปกันพี่คำแก้วนะคะนี่
หนึ่ง สอง สาม
นี่ตอนนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันอยู่นะคะ <laughs> หามุมสวยๆ แล้วก็ถ่ายนะคะ เพราะว่าสวนชาที่นี่กว้างมากเลยค่ะ นี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกซากุระ ต้นดอกซากุระตามทางสองข้างทางนะคะ แล้วก็จะมีสวนชาข้างในค่ะ ว้าว สวยมาก นี่นะคะ ถ้าวิวตอนเย็นนี่จะสวยกว่านี้อีกนะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนแล้วก็แสงเข้ากล้องนิดนึงนะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็จะมีที่พัก มีรีสอร์ทเลยนะคะ เนี่ย เขาแต่งแบบสไตล์จีนนะคะ สวยงาม ว้าว ว้าว คือบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ วิวที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะ นี่คนมาถ่ายรูปกับสวนชาเยอะมากเลย นี่นะคะ ดอกซากุระสวยมาก โอ้ ถังเหล้ารองนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีเหล้าหรือเปล่านะคะ น่าจะมี หรือว่าเขาเอาแค่โชว์ไว้ <laughs> นี่ก็จะไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ข้างบนนี่ โอ้ย สไตล์จีนหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีไม้ไผ่ด้วยนะคะ ต้นไม้ไผ่ แล้วก็จะมีต้นคริสต์มาส ถ้าทางเชียงตุงก็จะเรียกว่าต้นแปลกนะคะ <laughs> ต้นสูงมาก ถามเขารู้แล้วนะคะ คิดว่าเป็นถังเหล้า แต่ไม่ใช่ เป็นถังน้ำเองนะคะ นี่เขาก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาวางโชว์แบบนี้เองค่ะ แดดร้อน แต่วิวบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ นี่วนนี้ก็สวยมากเลยค่ะ โอ้ ถ้าได้มานอนที่นี่น่าจะแบบว่าวิวบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ตื่นมาก็จะเห็นวิวสวนซาอะไรแบบนี้นะคะ นี่ข้างบนก็จะมีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ ว้าว แดดร้อนสุดๆ เลยค่ะ แต่ก็สู้แดดนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากไล่รูปสวยๆ เหนื่อยมากเลยนะคะทุกคน เดินขึ้นมาสูงมาก ถึงศาลานี้แล้วค่ะ ถึงข้างบนนี้แล้ว โคตรเหนื่อยอะ นี่ค่ะ จะมีสะพานไม้แบบนี้ไปนะคะ ว้าว อยู่จุดนี้ก็เห็นวิวบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ นี่ เห็นหนองรักไทย แล้วก็รีสอร์ทเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นไร่ซานะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้ อยู่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็จะมีดอกซากุระ แล้วก็จะมีรีสอร์ทเยอะมากเลยค่ะ รีสอร์ทที่พักนะคะ นี่นะคะ วิวสวย สวยมาก บรรยากาศที่นี่สวยงาม แล้วก็มีสีสันมากเลยนะคะ นี่สู้แดดมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> แดดส่องหน้าแบบ อื้อหือ สู้แสงแดดแบบสุดๆ ไปเลย นี่นะคะ ที่พักเยอะมาก แล้วก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราก็อยู่จุดนั้นนะคะ ถ่ายลงไปเห็น ใช่แล้ว
บ้านรักไทย
วิวบรรยากาศบ้านรักไทยหมดเลยนะคะ ถ้าอยู่จุดที่นู่น สู้แดดสุดๆ เลยวันนี้ ว้าว วิวหลักล้านเลยเนี่ย สวยมาก ปวดนิ้วขามากเลยนะคะ ต้องเดินลงข้างหลังนะคะเนี่ย ปวดนิ้วขามากเลย เขาจะไปทางไหน มาทางไหน ทางนี้ไหน <laughs> มอเตอร์ไซค์มา มีแต่คนไทยใหญ่นะคะ แม่ฮ่องสอน ทีแรกคิดว่ามีแต่คนจีน มาถึงพูดภาษาไทยใหญ่เลยค่ะ เขาฝากมาไงน้องหอม สวยมากเลยเนี่ย สาวที่ไหนคะเนี่ย
สาวบนดอย
เอาสาวบนดอย มาจากเชียงตุงนะคะ
สาวลอยมา
อ๋อ รีสอร์ทนี้ก็สวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่พักนะคะ โอ้ ในนี้รีสอร์ท มีรีสอร์ทเยอะมาก นี่ก็จะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ชุดจีน ล่องเรืออีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเดินมาก่อนเขาก็จะไล่พักขานิดนึง เมื่อยขาไหมคะทุกคน
เมื่อยมากค่ะ
เมื่อยมาก ว้าว ที่นี่สวยมากเลยค่ะ ว้าว ทางเข้าว่าน ทางเข้าหนองรักไทยนะคะ ทางเข้าทางนี้ นี่เราจะไปเลือกชุดสวยๆ ใส่กันนะคะ ว้าว ที่นี่สวยมากเลย นี่นะคะ ชุดจีน สวย นี่เราจะมาเช่าชุดในนี้นะคะ เพราะว่าชุดนี้มันสวยมาก
30 นาที
ให้เวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ
ชั่วโมงครึ่ง
สวยมาก
ชั่วโมงไป 30 นาที
เลือกชุดกันอยู่ค่ะ มีที่ทำผมด้วย ถ้าใส่แล้วก็ต้องมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ก็ร้านนี้ก็สวยมาก ร้านอาหารนะคะ หรือว่าห้องพัก <laughs> ผมเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอ้ น่าจะเป็นอันเดียวของที่สวนชานะคะ เนี่ย นี่ร้านผลไม้ปั่นที่นี่ ร้านน่ารักมาก ร้านน่ารักน่ารักเลยนะคะ สไตล์จีนหมดเลย ว้าว ของผัก ที่นี่ก็จะมีของผักเยอะมากเลยนะคะ นี่ ร้านใหญ่มาก เดินจนเมื่อยขาแล้วค่ะทุกคน วิวบรรยากาศ อากาศทางเข้าหนองว่านรักไทยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ที่นี่ก็จะมีให้เช่าชุดเหมือนกันนะคะ แต่มันจะไกลที่เราพักนะคะ แล้วก็ที่เราจะนั่งเรือนะคะ ก็เลยจะไปเลือกชุดที่ เลือกเช่าชุดที่ใกล้ๆ ที่เรือนะคะ ถ้าเราเช่าที่นี่ไปกลัวเวลามันหมดนะคะ เพราะว่าเขาให้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ นี่ มีรถตรงนี้ด้วย
เฮ้ย นั่งรถเที่ยวกันเปล่า
นี่รถที่นั่งรอบๆ หนองนะคะ ว้าวเขาขายของกินเยอะมากเลย แล้วก็จะมีสามล้อเลยนะคะ นี่สามล้อ เดี๋ยวเราจะนั่งแบบนี้ไปนะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวใส่ชุดจีนแล้วก็มานั่งสามล้อนี้นะคะ <laughs> นี่ข้างบนนี้ก็จะมีแบบนี้ วิวบรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้สไตล์จีน นี่ อ้าว โอ้โห ยาวไปเลยค่ะ ยาวถึงนู่นเลย รถน้ำข้างทางนะคะ นี่ก็มีที่เช่าชุดนะคะ ข้างบนก็จะ กินข้าวแล้วก็นั่งชิวๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ น้องหอมทางนี้นะใสมากเลยเนี่ย มันไล่แสงเข้าเนี่ย นี่แสงตรงนี้จะสวยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะนั่งรถเวลาประมาณ 7 โมงนะคะ ตรงนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศก่อนค่ะ นี่มาพักกินข้าวตรงนี้นะคะ นี่กับข้าวยังไม่มาเลยค่ะนี่เขาเอาอะไรนะ
กับข้าวมาแล้วข้าวยังไม่มา
ข้าวยังไม่มาขาหมูมาแล้วค่ะ ซาลาเปานี่ก็อร่อยนะคะ หวานหวานอ๋อเขาเรียกว่ามันโถ
เมื่อซูสั่งอยู่มันยังไม่มา
นี่นะคะ เนื้อผัดขิงแล้วก็ขาหมู แล้วก็ของยังไม่มาครบนะคะ หิวข้าวกันแล้วค่ะ
น้ำมังนะ
นี่ก็จะชิมเนื้อผัดขิงดูนะคะ
เดี๋ยวมันไม่หมดนะช่วยกันกินเลยเต็มที่
นี่ รสชาติอร่อยมาก หอมขิงมากเลยนะคะ
มันนุ่มอีกแล้วเนาะ
เนื้อผัดขิง หมูผัดขิงนะคะ เราชิมขาหมูดู ขาหมูตุ๋นนะคะ
เอาของเขาด้านหน้าบ้างให้หน่อยเนาะ
จิ้มกับน้ำจิ้มก่อน
บ้านไปเห็นยากมาใส่
แล้วเขาโยกมาแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
อร่อย
โอ้ไม่เป็นไรมีเยอะแยะเนี่ยมีทั้งอุ่มใหญ่อุ่มเล็กไปเลย
อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะคะ เหลือแกงยังไม่มาค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะทำไม
นี่เราก็ใส่ชุดจีนกันแล้วนะคะ ฮ่องเต้ <laughs> ฮ่องเต้นะคะ <coughs> เวลาเรานั่งเรือก็จะเป็น 7 โมงนะคะ แต่เราใส่ชุดก่อนแล้วก็มาถ่ายรูปก่อนนะคะ
ตามีห้องเต้ตกแล้วเออ
วิวสวยงามมากเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ
ต้องโดน
หนึ่งสอง
สวย นะคะ
อันนี้มันไม่ใช่หมูฮ่องเต้แล้วมั้งอะไรว่า
โอ้พี่ตาโอ้น่ารักเลย เหมือนจีนเลยค่ะ
คนนางนี่
หนึ่งสอง
นะคะ
โอเคโอเคแล้วล่ะ
นี่
มาฉันยกอันนี้
ป้าวไปหลับ
เป็นอะไรอ่ะ
เออแบบนี้นี่ต้องสว่างเก่าๆใช่ไหมแบบเนี้ย
ด้วยกันเลย
โอ้สว่างมากเลยตอนนี้
เออ
โอ้เมื่อกี้ไม่สว่างเท่านี้นะคะแต่ตอนนี้สว่างม
เออ
ตรงนะ
าก
ใช่ก็ว่านั่นแหละ
ลูก
นี่นะคะแป้งหอมอย่าไป
มันก็เต็ง
แป้งหอมมานี่เลย
มัน
อากาศโคตรเย็นเลยค่ะ นี่นะคะ อีกคันหนึ่งกลางคืนนี้ก็จะ
เบอร์นี่เบอร์อันนี้ก็เบอร์
เวลาจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ตอนเช้านี่แป๊บเร็วเองนะคะ ว้าววิวสวยมากเลยค่ะ
ด้วยกันนะ
นี่นะคะฝั่งนี้โอ้
ทางดีอ่ะด้วยไหนเบอร์วะ
สว่างมากเลย
ป้อมเบอร์ก็เป็น
นี่นะคะถ่ายรูปด้วยกัน
ทางลี
โอ้ยกล้องชัดมากเลย
นั่งถ่ายอ่ะลูกพ่ออ่ะ
นี่นะคะ
พ่อก็ใส่เสื้อนานะแม่ลูก
เราก็นั่งมา2คันนะคะ สาวๆมองกล้องหน่อยค่ะ <laughs> เอ อากาศโคตรเย็นเลยนี่วิวบรรยากาศสวยมาก มีต้นคริสต์มาสเหรอไม่ใช่โอ้โห โคตรเย็นเลย ที่จริงอ่ะจะใส่ตอนเช้านะคะแต่ตอนเช้าตื่นสายไม่ทันไล่ใส่ก็มาใส่ตอนเย็นแบบนี้นะคะมืดแล้ว
โอเค
พี่รอดก็ใส่นะคะ
นี่นะลูกแม่
โอเคโอเคเย็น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 ไม่ไหวแล้วเหรอ
แล้วก่อนแล้วก่อน
แม่มา
นี่นะคะสนุกสนานมากเลยนี่ เขาทำท่าจีน <laughs> หนาวหนาวหนาวอากาศเย็นมากเลยค่ะนี่ <laughs> กลางคืนนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะคะเพราะว่าตอนเช้าเรามานั่งหนึ่งรอบแล้ว <coughs> ไอนิดนึง อากาศเย็นมาก
เสร็จแล้วช่างเสื้ออะไรลูก เสื้อนั่งที่ไหนเอาในต้มซุปไปไหนกันเลย
นี่นะคะ
อันบี้อ่ะ
ตาน่ารักมากเลยนะคะเหมือนสาวจีนเลย
หนึ่งสอง แม่อันป้อ จันจำในมันป้อหันเลยหนึ่งสอง
โคตรเย็น
แล้วเต้นไปกัน
ก็จะมีเขานั่งเรือเยอะอยู่นะคะนี่ หลายคันเลย
ของใครตลกกันนั่นน่ะ
มานั่งโหเรือนี่อากาศโคตรเย็นเลยนะคะนี่ ว้าวไฟแสงสีสวยมากข้างหลัง โอ้โหเรือลำนู้นนี่เขาสนุกมากเลยนะเฮฮามากเลย
ทำไม
ขำไม่หยุดเลยค่ะ
ก็อยู่แล้วอ๋อ
นี่เรานั่งมาด้วยกัน6คนนะคะแล้วก็เหล็ก2คนค่ะ นี่เรานั่งก่อนที่เราจองไว้นะคะเราจองไว้7 โมงแต่ ออกก่อน7 โมงไล่ค่ะนี่นะคะ1 ทุ่มใช่ไหม <laughs> ถ้าเชียงตุงก็จะเรียกว่า7 โมงนะคะแต่ ที่นี่เขาจะเรียกว่า1 ทุ่ม ไทยเขาจะเรียกว่า1 ทุ่มนะ นี่นะคะ โอ้ สวยมาก แล้วก็ตอนเย็นนี่มีคนมานอนเยอะมากเลยค่ะ ตอนกลางวันนี่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ นี่ที่ห้องพัก ห้องพักรีสอร์ทวนลอยก็เต็มทุกห้องเลยนะคะ กลางคืนก็ในหนองก็จะไม่ออกควันนะคะ ตอนเช้าก็จะออกควันระเหยน้ำ ว้าว อากาศเย็นๆ กลางคืน ตอนเช้าก็หนาวมาก แต่ถ้าแดดออกก็จะอุ่นๆ นิดนึงนะคะ บรรยากาศกลางคืนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ กลางวันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ว้าว คนหนาว นะคะ เรายังเซลฟี่กันอยู่เลยค่ะ ว้าว นี่นะคะ เราจะมานั่งล้อม้านะคะ เราโทรหาอยู่ยังไม่ติดนะคะ เพราะว่าเห็นเขานั่งแล้วก็ปั่นรอบๆ รอบๆ ที่หนองรักบ้านรักไทยนี่นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็รอกันอยู่ค่ะ อะไรอ่ะ คนหนาวมากเลย
มาแล้ว มาแล้ว นู่นนะ
อากาศหนาวมาก โคตรเย็นเลย นี่มาหิงไฟกับน้องเขานะคะ
มีมาที่ไหน ซ้ำไรไว้ไฟเต้นกะไฟวะ
กับน้อง ไฟ โอ้ย ไฟ เปิดไว้เนี่ย อ๋อ มันเคยเข้าของเพื่อนเนาะ นะคะ ล้อม้านี่เขาให้นั่งสามคนนะคะ แต่เรามีกันหลายคนเนี่ย <laughs> น้องหอมสามคน มีกันหกคนพอดีนะคะ เอาสองคัน คืนวันนี้คนก็จะเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานคนไม่เยอะเท่านี้นะคะ นี่ มีคนกางเต็นท์นอนที่นี่ก็มีนะคะ ถ้าเขาไม่ไล่เช่าโรงแรมไว้ เขาก็มานอนที่นี่ เอาเต็นท์มากางแล้วก็นอนที่นี่นะคะ ทีแรกว่าจะนั่งรถม้านะคะ แต่รอนานมาก รอไม่ไหวก็เลยกลับห้องนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปที่กินข้าวเมื่อกี้นะคะ หน้าห้องเมื่อกี้ โอ้ย โคตรหนาวเลยค่ะ คน ในชุดที่เราเช่าเมื่อกี้ก็จะเป็นของที่พักนี้นะคะ ใส่ไม่จำกัดเวลานะคะ ใส่ถ่ายรูปจนเบลอ <laughs> ใส่ไล่อะไรอะ พูดไม่เป็น ว้าว นี่นะคะ จะมาถ่ายกับตรงนี้ นี่ บ้านนี้สวยมาก นี่นะคะ วิวบรรยากาศดีมากเลย ดอกซากุระ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของการฝึกเต้น TikTok นะคะ
หนึ่ง สอง สอง สาม
ทำแบบไหนนะ เอาให้
ท่าหนึ่ง ท่าที่หนึ่ง ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วกลับมาสองศอก แล้วกดเข้าหา เนี่ย เนี่ย ก็เหวี่ยงข้างไหน
ค่ะ ค่ะ ใจก็ให้เลยอ่ะ
ตั้งกาวบอกกันได้ กลางตั้ง อ๋อ ตั้งไว้สักหน่อยเดี๋ยวเนาะ
ใช่อ่ะ
กากา
นี่หมอเต็มอยู่นะ
จับได้ไหม ขออะไรเนี่ย เดี๋ยวไปจะไหนนะ เนี่ย ตั้งหลังแล้ว
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ลืมปิดคลิปค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ